สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ ย่าหนิงจะพาเจ้าชาบูเจ้าสนิมนะคะ เจ้าแว้นะคะ เดินขึ้นเขานะคะ วันนี้นะคะ ขึ้นเขาไปหา อะไรสาวหลง รากสาวหลงก็หาได้แล้วนะคะ แต่เหลือรากบ่าวหลงนะคะ รากบ่าวหลงจะเป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมียเส้นสีดำนะคะ ตัวสาวหลงจะเป็นสีแดงนะคะ ตัวผู้นะคะ ถ้าตัวเมียจะเป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นย่าก็จะขึ้นเขาไปหาบ่าวหลงนะคะ สาวหลงบ่าวหลงนะคะ ลากสาวหลงบ่าวหลงไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนก็คือชาบูสนิมนะคะ เป็นเพื่อนเดินทางเจ้าแว้นะคะ เดี๋ยวเรียกก่อน นี่คือวิธีการเรียกชาบูกับสนิมนะคะ เมื่อยแล้ว เดินมาขนาดนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ เป็นทางขึ้นเขานะคะ คนไปบ่อยนะคะ ทางก็เลยดูแปลนนะคะ ดูเรียบหน่อยนะคะ ดูเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนไทยเรียกว่าอะไรเนาะ ทางไม่รกนะคะ ผู้ไทยเรียกว่ามันแปนเนาะ มันมีฮกนะ อันนี้คือสายน้ำนะคะ แล้วต่อน้ำลงมาที่ภูเขานะคะ ต่อน้ำมาใช้เป็นการเกษตรแล้วก็เป็นการกินนะคะ นี่ค่ะ เวลาฤดูฝนแล้วก็ใช้นี่แหละ ฤดูแล้งแล้วก็ใช้แกวดไฟไม่ให้ไฟไหม้นะคะ ไปไหนกันหมดแล้วเนาะ ชาบู แต่สนิมเห็นไปก่อนแล้ว แต่ชาบูยังไม่เห็นไปไหนกันหมดแล้วเนาะ ขึ้นไปนี่ก็จะมีอะไรมั่งคือมีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้โกะนะคะ ดวงใหญ่มากนะคะ หน่อไม้โกะนะคะ แต่ย่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านี่ ย่ารู้สึกเหนื่อยแล้วนะคะ ย่าจะขึ้นไปถึงไหมเนาะ โอ้โห ยุงก็เยอะด้วยนะคะ ลืมยากันยุงอีกแล้ว โอ้โห คงไม่ไหวแน่แล้ว ลืมยากันยุง อ่ะ แล้วสนิมกับชาบู สนิมไปแล้ว แล้วชาบูล่ะ เงียบไปเลย เงียบไปเลย โอ้ย นี่ต้นอะไรนะนี่ โอ้โห อะไรนะ อะไรนะ โอ้โห บึ้ง บึ้งเนี่ยขึ้นไปอยู่ในใบไม้ได้ยังไง ตัวบึ้งนะคะ เอ้า ตัวบึ้งทำไมขึ้นไปอยู่ที่ต้นไม้แบบนี้ นี่ค่ะ ทุกคนดูสิคะ นี่นะคะ ตัวบึ้ง เราเห็นแต่บึ้งอยู่ที่รูนะคะ ตัวบึ้งนี่ค่ะ แต่ว่าตัวบึ้งตัวนี้อยู่บนต้นไม้นะคะ แล้วทำไมย่าถึงบังเอิญเหลียวขึ้นไปเห็นนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะแปลกไหมคะ ปกติย่าจะเดินไปแล้วย่าจะดูทางนะคะ ย่าจะไม่ได้ส่องไปข้างบนอย่างนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ มาถึงจุดนี้ปั๊บนะคะ พูดแล้วก็ขนลุกเลยนะคะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บย่าก็บังเอิญทำไมถึงอยากจะมองขึ้นไปข้างบนนะคะ มองขึ้นไปข้างบนแล้วไปเห็นบึ้งนะคะ นี่นะคะ ไอ้ชาบูมาแล้ว ชาบูมาแล้ว เดี๋ยว ชาบูเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก โอ้ยกินซะอ้วนเลยไม่ได้พาออกกำลังกายแต่นานเห็นไหมเหนื่อยไหมนี่ เหนื่อยไหม โอ้ชาบู เดี๋ยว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 เหนื่อยใช่ไหม นี่เหนื่อยใช่ไหมชาบูเห็นไหมบึ้งหนูชาบู นู่น แปลกนะชาบู ย่าเกิดมา52 ปีแล้วย่ายังไม่เห็นตัวบึ้งอยู่ตรงบนต้นไม้และจับกิ่งไม้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จับกิ่งไม้แบบนี้ด้วยนี่นะคะ ตัวบึ้งนี่นะคะ แปลกจริงๆนะคะ ย่าก็ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ แล้วบังเอิญขนาดนี้ด้วยนะคะ คือเดินมาถึงจุดนี้แล้วบังเอิญอยากจะมองขึ้นไปต้นไม้นะคะ อยากจะมองขึ้นไปต้นไม้แล้วพอดีเห็นบึ้งตัวนี้ใหญ่มากเลยนะคะ จับอยู่บนใบไม้สูงนี่นะคะ ย่าซูมให้ดูนี่นะคะ เกิดมา52 ปีแล้วนะคะ เพิ่งจะเห็นบึ้งอยู่บนนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะย่าก็คงจะมาขอโชคกับต้นไม้นี้นะคะ แปลกจริงนะคะ แปลกจริงๆนะคะ แปลกจริงๆเลยนะคะ ว่า มีบึ้งอยู่บนต้นไม้ต้นนี้ ปกติเคยเห็นไหมคะ FC คะ ใครที่อายุแก่ๆแล้วนะคะ เคยพบเคยเห็นไหมคะ เห็นบึ้ง ตัวบึ้งนี้อยู่บนใบไม้แบบนี้ เคยเห็นไหมคะ ค่ะ ทุกคนที่เคยอายุแก่ๆถึง 50 ปี ย่าหนิง 55 52 ปีนะคะ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วบังเอิญที่อยากจะขึ้น อยากจะมองขึ้นไปดูอีกด้วยข้างบนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ โอ้ แปลกมากนะคะ แปลกจริงๆ ตัวบึ้งตัวนี้ ปกติบึ้งจะทำรูอยู่ที่ใต้ดินนะคะ บึ้งจะทำรูอยู่ที่ใต้ดิน เป็นใยเป็นใยอ้อมรูบึ้งนะคะ แต่นี่นะคะ คนไทยไม่รู้เรียกอะไรนะคะ ผู้ไทยเรียกบึ้งนะคะ แต่นี่อยู่บนต้นไม้บนใบไม้อีกด้วยนะคะ แปลกจังนะคะ โอ้ย เจ้าชาบูงงไหมเจ้าชาบู แล้วมาหารูที่ใต้ก็ไม่เห็น แล้วเขาทำรู เขาไม่ได้ทำรูเหรอ เขาขึ้นไปอยู่ได้ยังไง อ่ะ หารูอยู่ที่นี่ก็ไม่มี เอ๊ะ เราต้องไปถามคนเฒ่าคนแก่ดูแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นบึ้งถึงขึ้นไปอยู่ทางโต๊ะบนต้นไม้ เออ แปลกนะคะ แล้วทำไมถึงไม่มีรูบึ้งเลยบริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้ที่ใต้ต้นไม่มีรูบึ้งเลย แล้วบึ้งขึ้นไปอยู่ต้นไม้ได้ยังไง ปกติรูบึ้งนะคะ เป็นรูแล้วก็จะทำใยๆอ้อมที่รูนะคะ นี่นะคะ ไม่เห็นมีเลยนะคะ เดินอ้อมเดินอ้อมก็ไม่มีนะคะ แปลกนะคะ ไม่มีเลยนะคะ บึ้งขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ยังไงนะคะ อ้าว แปลกจริงๆ อ่ะ สนิมก็ขึ้นไปก่อนแล้วนะคะนู่น แต่ชาบูรอย่าอยู่ ตอนนี้ย่าไม่ไปอีกแล้ว ย่าคงกลับแล้วนะคะ ย่ามาเห็นบึ้งแปลกประหลาดนี้ ย่าคงกลับก่อนนะคะ พรุ่งนี้ย่าถึงจะขึ้นไปใหม่นะคะ นี่นะคะ แปลกจริง แปลกจริงนะคะ บึ้งตัวนี้นะคะ ไหนแล้ว นี่บังต้นนี้ โอ้ นี่ นี่ขนาดย่าซูมนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดู ซูมให้ดูเลย นี่ค่ะ ซูมให้ดูเลยนะคะ โอ้โห คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ